สวัสดียามมื้อเช้านะครับ ที่เมืองเซโปนนะฮะแขวงสะหวันนะเขต ไป อันนี้เขาพักอยู่นี่คืนหนึ่งนะครับ โอ้ยาได้เพื่อน โอ้ พักอยู่บริเวณหลังตลาดนะครับย่างตรงไปนี่ก็เป็นตลาดสดแล้ว เพื่อนพัก เนี่ยฮะ มณีทรัพย์นะฮะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ ประมาณ6:30นะฮะ6:30พระอาทิตย์ขึ้น รับประกันเลยว่ามื้อนี้เราจะร้อนแน่นอนเลยนะฮะ บ่ได้ปลุกน้องปาดนะครับ ให้เพิ่นนอนพักผ่อนซะเพราะว่าเฮาเมื่อยมาเบิดมื้อแล้วสำหรับเมื่อวานนะครับ ขี่รถกันเบิดมื้อมันก็ล้ากันผมเองก็ล้ากันแต่อยากเบิ่งบรรยากาศนะ <laughs> อยากเบิ่งบรรยากาศตลาดสดนะครับว่าเพราะว่าบ่ได้มาดุปานใดสำหรับเซโปนว่ามันอยู่ไกลอะฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศตลาดสดดีกว่านะครับ ตอนนี้เขาลาดซีเมนต์ ตะกี้มันเป็นทางดินดำดินแดงเขาขายอย่างปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกกับปลาไหล <laughs> ปลาดุกกับปลาไหลนะฮะตลาดกับก็จะแบกกันดินผู้ใดมีโต๊ะก็จะตั้งโต๊ะ อยู่นี่อากาศก็สบายเนาะ แต่วัดสวง กระเงี้ยนนี่ฮ้อนเนาะ ฮ้อนฮ้อนกระเงี้ยนนี่โอ้ย ไปให้พาเบิ่งบรรยากาศตลาดสดนะครับ คนก็บ่หลายปานใดตัว หนาวอยู่บ่
ฮะ
จะอยู่บ้านใด
บ้านนี้แหละ
บ้านนี้เนาะ บ่ค่อยหนาวปานใดนะ <laughs> แต่ก็หนาวกว่ามองอื่น
ไปใครได้มื้อนี้
หนาวกว่ามองอื่นอยู่นี่เขาเห็นตัวนี้ดูได้คือหยังนี่
โตดักแด้
ดักแด้
นี่
เขาไปเอ๊ะจังได๋กิน
เขาโคแซ่บเลยมันอยู่เลิกใบขี้เหล็ก
มี โอ้อยู่ในใบขี้เหล็ก
แม่นใบขี้เหล็กเนาะ
อยู่ในใบขี้เหล็ก อันนี้เป็นคล้ายๆกับตัวอ่อนของผีเสื้อ แมงกะเบ้อ
แม่นแม่นไหม
ผีเสื้อแมงกะเบ้อ
อันนั้นละมันเป็นแมงกะเบ้อ
มุ้ยมงครัวเนาะ
แซ่บใดโค
อยากกินอยู่มุ้ยมงครัวเจ้ามีบ่ตัวนี้ บ่มีตัวครัวเนาะ
ไปให้เขาโคให้ก็ได้ละแถวนี้
อยู่ไส
แถวนะเขาขายเขา
บ่ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งก่อนถ้ามีตัวโคก็สิ
ไปเธอเขาโค
แล้วไปถามเบิ่งมีตัวโคก็อยากซิมเบิ่งอะนะ ก็อยากซิมเบิ่งอะนะว่าเป็นจังไดอันตัวอ่อนอันผีกับอันแมงกะเบ้อ <laughs> ตัวอ่อนผีเสื้อนั่นเองนะฮะ อะ รถก็จังสีละรถใหญ่มากก็จะติดไปจังหน่อยเด้อเส้นนี้เด้อ
เฮ็ดแบบชะนี่บ่
โอ้ย อรุณสวัสดิ์สบายดียามมื้อเช้าโอ้ปลายังคือบ่ตัวใหญ่ฮะ
ปลาดุก
ปลาดุกหยังคือตัวใหญ่แท้ ดูเขาเบิ่งเด้อ
ปลาดุกลงเซ
ปลาดุกเซ่วะเซ่โปน
แม่น ปลาดุกเซบังเฮน
บ่ไปละนี่หั่นไปละนี่แล้ไปละหั่นไปละ
บางยับไปอีกบ่ได้ยับไปอีกบ่
โอ้โอเค
ลำบากนะ
โอ้ทางมันแคบเนาะ <laughs> เขาก็เอ็ดทางกว้างเยอะเลยแต่มันก็แคบ โอ้ปลาดุกโตบากใหญ่หนึ่งเอามาแต่ซี่นี่แล้วเซโปนนี่แล้วนี่
แม่น
เอาหมัวปลาดุกธรรมชาติบ่นี่น่ะ
ธรรมชาติ
เขาบ่ได้เลี้ยงไงเนาะ
บ่ได้เลงแต่เป็นปลาลูกพันธุ์แต่มันลงเซ่
อ๋อปลาดุกพันธุ์มันโดดมันโตนลงเซ่
แม่น
มันบ่แม่นปลาดุกรัสเซียนะบ่แม่น เบิ่งลายมันเนาะบ่แม่นปลาดุกใหญ่ปลาดุกต่างประเทศ อาจจะเป็นปลาดุกพันธุ์นั่นแหละเนาะ
ไข่มุก
อันนี้เจ้าขายหมูป่าแม่นบ่
โอ้นั่นน่ะ
หมูป่าคักๆเลยตัวบักใหญ่นึงหมูป่ากะ อันนี้อีหยังออดรอดแอดแลดเลย
มั่มมัว
โอ้มัมงัว
นั่นแหละ
มัมงัว หมูป่านะหมูป่าจินตลาหมูป่า ถ้าเดี๋ยวย่างเบิ่งก็จังได้เด้อ เอาไก่พันไก่ฮะ เราก็เอามาเลี้ยงกันสับลาบอยู่18 12ตัว12ตัวนะฮะ บรรยากาศก็ยังคึกคักคึกคืนคือเก่าอยู่นะครับสำหรับตลาดเซโปนนะฮะแต่ที่เปลี่ยนแปลงมาใหม่ก็คือ ทางปูซีเมนต์ยับดีเลยแล้วลาดซีเมนต์ไปที่เรียบร้อยแล้วก็ดีขึ้นนะฮะดีขึ้น ก็เบื้อง สะอาดหูสะอาดตาขึ้น เอา ผักใหญ่นี่ก็เอามาขายลายแท้ โอ้ เดี๋ยวเขาจะย้างออกไปข้างนอกนะฮะซ้ายขวานี่นะฮะมีหมดเลยตลาดมีหมดเลย
ถ้ามาตีฟันก็ไม่ให้บอก
กบเขียด แล้วห้อยอย่างนี่ เจ้าขาย อีหยังนี่ห้อยนี่ ไส้อั่ว ไส้อั่วไส้กรอกไส้อั่ว เราจะห้อยขายอยู่ซีเลย รถมันติดยังนี่ โอ้รถติดนี่นี่รถติดโดดเติบเลย เดี๋ยวเราจะออกไปทางผีก่อนสายก่อนนะฮะ ผู้สาวเมืองเซโปนนี่ก็มีแต่ผู้งามๆเด้อผู้ใดเดินทางมาเซโปนนี่ก็มา เบื้องป่า <laughs> มาเบื้องป่า เสียบไม้คักแท้ ป่าน้ำเซ่เนาะป่าน้ำเซ่ อีหยังเนาะออนลอดแอดแลดนี่อันนี้คือหยังนี่
ต้ม
อ๋อข้าวต้ม
เนี่ย
ข้าวต้มโอ้คือเอ็ดงามแท้
พี่ชาย
นะ เอ็ดงามแท้
พี่ชายแหละ
ข้าวต้มจังไดนี่ขายอันเท่าไหร่
นี่ไง
3 อัน 10,000
10,000
เอามาอันหนึ่งครับ 3 อัน 10,000ขายคู่มือบ่
คู่มือ
มีมือใดแน่บ่ขาย
ขายคู่มือมันมีมือไหนบอก
บ่ <laughs> บ่มีมือขี้คานเนี่ยเนาะโอ้ยขี้คานเด้บ่ดิ
อ๋อมาได้
หนาวหนาวเด้หนาวหนาวก็มา
มาโอ้ย
หนาวก็มาแต่ช่วงนี้มันร้อนเนาะ
คือตอนนี้โอ้ยนี่
ร้อน <laughs> เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อน
นี่ปูป่า
ค่อยย่างไปเบิ่งทางพุ้นก่อนมันเป็นจังไดเดี๋ยว
ไปโลด
แต่ย่างก็ซื้อไปแต่พี่
ปูเฮ็ดเป็ดไก่ <laughs> เขายังได้ป่าโอ้
เด้ช่วยๆในป่านะ
หมูมีเต่าเอ็ดหมูมีแนวย่าง ย่างให้ค่อยเจ้าเอาเต่ามาตั้งนี้สูงหน้าหนาวเนาะค่อยจะย่างกินเลย
เออให้มันหนาวก่อน
<laughs> เอ้มันหนาวก่อนเนาะเอาอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยสบายดีปีใหม่สู้ผู้สู้คน อันนี้ป่าจากเซโปนน้ำเซเอามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
เอาแล้วซื้อ
เดินเอาโบเมนเอาแม่ค้าตัวนี้ <laughs> แม่ค้า
ซื้อซอยนะแม่
โดยเอาเดี๋ยวกลับมาก่อนเดี๋ยวกลับมาเข้าใจ กะยักซื้ออยู่ป่ามัน เนาะป่ามันมุยมงปิงอ่ะ ปลาไหนอ่ะ อย่างหลายเลยขายยังสีผู้สาวแล้วก็จะเสียบไม้นี่ปลาราด ขายยังสีคูเสาโอ้ หักหลายปลากระบอกปลาตัวใหญ่ปลาตัวนี้น้อยปลาตัวพ่อกินนะปลาตัวพ่อกิน แล้วก็จะมาหอยอย่างเงี้ย เพิ่นก็สิหอยเนาะ
น้องกองสิบห้า
เพิ่นก็สิหอยแล้วก็มันก็เป็นระเบียบดี
สามกองสามห้า
หอยแล้วก็เป็นระเบียบ ผมยังขายหมูอยู่ว่าอู้ปลาใน
ปลาได้ไหมใคร
แม่ไข่เนาะปลาในแม่ไข่ นี่ปลาบู่อะ
แม่
ปลา
พี่อ้าย
บู่นี่ก็ มีหนังเรื่องหนึ่งนะซื้อปลาบู่ทอง <laughs> เคยเบิ่งอยู่บ่
ฮะ
สงสารแม่ปลาบู อันนี้กับปลาขออูนี่นะฮะ บรรยากาศตลาดนะครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เบิ่งแนวมือเสาโดนๆได้มาเด้อบ่ได้มาดุเด้อมารอบนี้ก็ คักก็เก่าเลยนะฮะคักก็เก่าเลยตลาดก็คึกคืนคือเก่านะฮะบรรยากาศก็ยังคึกคืนคือเก่า ข้าวจี่เวียดนามข้าวจี่ปาเต้เนาะ ข้าวจี่ปาเต้เฮาซื้อข้าวจี่สิบ่จังอันนึง เนาะ ซื้อข้าวจี่แน่ เอาอันเดียว อันเดียวเป็นเวียดนามเนาะ อันละบาเนียว อันละเท่าเด้อ
15,000
15,000 15,000สาวเวียดนาม นะอาจจะตั้งโต๊ะขายจังสี อันนี้น่าจะเป็นร้านไม้นะ อันละ 15,000 ก็จะใส่อันใส่พร้อมนะฮะ เอามาเบิ่งเพิ่นเอ็ดฮู้จักบ่ว่าข้าวจี้คือหยังข้าวจี้คือขนมปังนี่แหละ เนาะ
ยังไง
แต่เจ้าไปเอิ้นข้าวจี้ ให้เอาเอิ้นขนมปังข้าวจี้มันก็ต้องเป็น ข้าวเอาไปทางไฟ <laughs> เอาไปข้าวเหนียว แต่อันนี้เขาเอิ้นเป็นข้าวจี้แล้วก็เป็นเติมคำว่าปาเต้เข้าไปนำนะ โอ้คือคืนขนาด ขายคู่มือเนาะ
เจ้าขายคู่มือน่ะ
เอามือฝนตกเด้
มันตกเลยขายอยู่ห้างค่ะเที่ยวรถ
อ๋อหานอยู่นี่บ่อ๋อหานขนมปังอ่ะ โอ้
ห้างเที่ยวรถนี่
อ๋ออยู่แถวนี้น่ะโอเค ข้าวจี่เป็น เมนูจานด่วนนะฮะจานด่วนๆเลยเอามา เมนูจานด่วนอ่ะ เข้ากัน โอ้ในแนวแซ่บแล้ว เมนูจานด่วน
ขนาด 5,000เด้อกับใจ
5,000 thank you บาย เอาได้2เมนูแล้วเฮาสำหรับมื้อนี้เด็กน้อยก็มาซื้อด้วยนี่มือเป็นมื้อโรงเรียนตัว ตอนนี้รถบรรทุกจะไหลอย่างน้อยนะครับแล้วก็เป็นรถบรรทุกแบบจังซีนะครับซึ่งเป็นรถบรรทุกของเวียดนามนะฮะ ประเทศเวียดนามออกไปสู่ลาด้านลาเบาเล่าก็จะคนสินค้าเครื่องของต่างๆเต็มคันรถเลย แสดงให้เห็นว่าเมืองเซโปนนี้คือเมืองฐานเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับเป็นเมืองชายแดนนะครับเมืองชายแดนระหว่างสป.ลาวกับเวียดนามและก็มีการเชื่อมโยงระหว่างไทยกับ เวียดนามนำนะครับสินค้ากับบางเทื่อกับมีรถบรรทุกจาก ประเทศไทยแล่นไก่ขึ้นกันนะฮะ มกเดิมมกเด้อปาดเด้อไก่เด้อมีข้าวเหนียวบ่
เจ้ามี
มีข้าวเหนียวน้ำตี้
เจ้ามี
ปลาอันนี้ไม้ทะเลอ
ไม้ 30,000
โอ้ 30,000อันนี้อย่างนี้
อันนั้นน่ะทอดเหือก
ฮะ ทอดเงือก
โดยแซ่บ
เงือกเงือก
แม่นแม่น ทอดเงือก
มกยัง
มกปลา
มกป่าอันเท่าใด
โดยอัน20,000
อันเซามกป่าอันหนึ่ง
ข้าวเหนียวอ่ะบ่
มีข้าวเหนียวปะข้าวเหนียวจัก 10,000
มี โดย
อันนี้อีหยังนี่
อ่า หมักมีซุปหมักมี
อ๋อซุปมักหมี
โดย
ซุปมักหมี กับ เอาข้าวเหนียว10,000อ่ะ เป็น30เหลืออยู่20,000 30เอ้ย30,000 20,000โอ้เอาเงินมาซ้ำนี้เอาเดี๋ยวเอาเงินมาเท่าไหร่เดี๋ยว <laughs> โอ้เหลืออยู่50โอเคเหลืออยู่50 โอ้ย
เอายังตืมเนาะ
ป่านี่มันกลางตัวนี้ใกล้เท่าไหร่นี่ใกล้
ปิ้งปลา ไก่35,000
55,000เกินงบเดี๋ยวเด้อ เอาอย่างอีเนาะ อันได้2อย่างอะเนาะ1 2 2
โดย 30,000
เอาอันนี้ยังนี่
มกหน่อไม้
โอ้หน่อไม้บ่นี่นะ
โดย
อันนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้ไส้กรอกหวาน20,000
โอ้20,000บ่เอาไส้กรอกหวานกันได้อามาจึงพอดีเอาไส้กรอกหวาน20,000เป็น50 โอเคโอ้ย
โดย โดยโดยโดย โดย โอ้ยขอบใจหลายๆ
โอเค เอาเหลืออยู่5,000เงินตอนนี้อันมีให้ค่อยกู้ก่อนยืมกันป่ะ <laughs> ว่าเดี๋ยวเอาไปเบิ่งกันดีกว่าโอ้ถือเงินเอามาหน่อยเดียวนึงถือเงินเอามา100,000 70,000 70,000นะ ไปเฮากะ ไปเบิ่งหมู ได้ซ้ำนี้ก็น่าจะอิ่มท้องยามมื้อเช้าเฮานะฮะ หมูอยู่นี่เป็นหมู ที่เขาใส่ตะกร้าน้อยๆเป็นกระตาน้อยๆนะครับแล้วก็เอามาขาย มีมองเดียวนี่แหละในประเทศลาวนะฮะอยู่ที่เมืองเซโปนนี่มันจะหั่นดากอยู่จังซี่หมูทั้งเบิดเลยเด้อ
มันพ่อกับพระยังมั่นใจเหรอพี่เขามาเนี่ยสัก
น้อยเด้ อหมูน้อยเซโปเด้อ
โดย หมูน้อยเซโปน หมูน้อยอยู่นี่แซ่บแซ่บเอาไปปิ้นนะ
แบบได้หมูลาดเฮาได้
เอาไปปิ้นเอาไปอันนั้นเนาะ แล้วก็อยู่ในตะกร้าจังซี่นี่
ไปปิ้นไป ก็มีปิ้งก็มี ปิ้งก็ได้
อยู่ในตะกร้าหิ้วไปเลยซื้อไปโลดตัวละจักแสน300,000
700,000ก็มี
โอ้ 7 7 7 7 แสน
800,000ก็มี
700,000 800,000โอ้โมเมนต์ โอ้บ่ได้ถือได้ถือบ่ถือก็ถืออยู่700,000 800,000กะ ตัวพัน ตัวพันนะตัวพัน เป็นหมูกี้นะฮะก็อยู่ประมาณนี้ เอาขอบใจเด้อ เฮาก็ได้สำนี้แหละอ่ะ สำนี้นะครับกับตลาด เมืองเซโปนนะครับ ด้านหน้านี้น่าจะเป็นรถเก็บกู้วัตถุระเบิดจากอเมริกานะครับเป็นรถอเมริกากับทางสปป.ลาวล่าสุดรู้สึกว่า โดนัลดัก <laughs> โดนัลทำนะครับจะงดการ ให้เงินนะฮะ โอ้ชั่วคราวแต่ก็น่าจะชั่วคราวแต่ก็ต้องได้มาเก็บกู้คือเก่าเพราะมันยังหลายอยู่นะ ระเบิดมาแตะนั่นแหละ ก็เลยเห็นพนักงานเก็บกู้อยู่นี่มือนี้หลายหลายเลยนะฮะมาเซาโรงแรมแทบจะบ่ว้างกันเลย ก็โดนัลดักโดนัลทำนั่นแหละนะครับเป็นการยกเลิกการช่วยเหลือ เงินอย่างเช่นการเก็บกู้วัตถุระเบิด เอาเศรษฐกิจดีโคตรเลยสำหรับเมืองเซโปนนะฮะเมืองใหญ่นะเมืองใหญ่เป็นเมืองก็คืออำเภอนะฮะอำเภอใหญ่มากเลยนะฮะ คุณป่าก็มีตัวใหญ่ๆเลย
ปลาใหญ่
ปลาบ้าใหญ่นึงครับแต่เดี๋ยวเขาจะย่างตรงไปทางพุ้นนะครับแต่ก็เข้ามาเบิดเงินละ
ปลาใหญ่
มีเงินมา70,000นึกว่าสิบ่ได้ซื้ออย่างหลายว่าสิซื้อแนวกินก็ได้แนวกินนั่นแหละฮะเดี๋ยวไปเบิ่งแบกกระดินทางซ้ายมือฮะ ทางฝั่งนี้โอ้ข้าวต้มข้าวเปียกทางพีกะ คัก เฮาก็เคยมากินอยู่ข้าวเปียกอยู่นี่ โอ้สิได้แมงกะเบอเนาะแมงกะเบอ ตัวอ่อนแมงกะเบอเนาะแซ่บที่บ่รู้โอ้เป็นแต่แซ่บแท้ สีเป็นแต่แซ่บแท้ จางเจเละ <laughs> มักจังสันอย่าไปกินเพชรได้มัน ให้กันงากพุ่นละ เอาตรงจุดตรงนี้เป็น ตลาดแบกกระดินนะครับแบกกระดิน ซึ่งแม่ค้าก็จะเอามาเมื่อเลยใกล้ก็เอาเป็นตัว เพราะมันอย่างไม่สดถ้าเราจะเอสบริเอสจะมีแร่ให้นะครับมีชำแหละให้ โอ้ ทางพี่ก็ยาวเติบอยู่ตัวนี่เนาะ โอ้ขวามือนี่บอมสเตปโปนบอมเซโปน ขนมปัง ขนมปังอ๋อข้าวจี้ปาเตะ ข้าวจี้ปาเตะร้านนี้ก็แต่เราก็ซื้อแล้วล่ะ ไปเดี๋ยวย่างไปจุดสุดนะครับจะได้มากับเบื้องกันสักก้อนนะฮะว่า ตลาดเซโปนนี้ ก็ยังคึกคืนคือเก่าอยู่นะครับ ครืน เวลา7 โมงตอนนี้น่าจะฮอด7 โมงแล้ว โอ้ มีพักอย่างผู้ย่างจะเอามาขายจนเบิดเลย หัวปี หัวปี แล้วก็อาหารจานด่วนอยู่นี่สำคัญมากนะเพราะว่าคนเอ็ดงานกันก็หลายฮะคนไปเอ็ดงาน เขาก็ต้องการอาหารจานด่วนก็คือพวกปิ้งปิ้งย่างๆแล้วก็ มะม่วงแล้วก็มะม่วงอาหารจานด่วนมะม่วงเนาะแม่นอาหารจานด่วนอยู่มะม่วงนี่กินคือคล้ายๆกับอันข้าวจี้บ่ <laughs> สบายดีบ่ไปเฮียนบ่นี่นะฮะ
ไปจะหน่อย
ไปจะหน่อยเนาะเฮียนอยู่ไสเฮียนอยู่เมืองเซียโปนนี่โอ้
นั่นแหละ
สาวนักเฮียน นักเฮียนแต่บ่ได้ไปเฮียนโอ้มะม่วงน้อย เอากะจะเบิดแล้ว ก็จะสุดแล้วนะครับ เซโปนนะครับเมืองเซโปนดินแดน ที่อยู่ไกหลี <laughs> อยู่ไกลดินแดนตะเข็บทางชายแดนนะครับทางเวียดนามด้านลาวเบานะฮะ ตอนแรกเขาว่าจะข้ามไปลาวเบานะฮะเขากับเบิ่งว่า บ่สะดวกก็เลย เบรกไว้ก่อนนะครับมีหลายๆอย่างที่มันบ่สะดวก ทางผียางมากแต่ปัดก็ยังเจอป่าอยู่ตัวบักใหญ่นึงพุ่นนะโอ้โห นะฮะ ปลา
รวมได้อีกบ่เนี่ย
ปลาตัวใหญ่เป็นปลาหนัง
ปัญหาปัสสาวาย
ปลาสวาย
ลายคนกับลายเอิร์ดนะ
หลายเอิญเนาะ <laughs> จักผู้ใดสิเอิญหยัง แต่ว่าปลาตัวใหญ่ละกัน อันนี้ปลาตัวน้อยอันนี้ เอาสุดจุดปืด เมลอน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 นะฮะรถบรรทุกกำลังเดินทางออกสู่ชายแดน น่าจะเป็นรถจากเวียดนามทั้งหมดเลยนะครับเข้ามาขนวัตถุดิบขนสินค้าจากทางสปป.ลาว อันนี้กับแม่ค้ากับคนคองคนเครื่องไปขายอยู่บ้านรถประจำทางไกลๆทั้งคุณก็เตรียมตัวเดินทางไป นครไกรสอน
กินเข้าไปบัดนี้
เอาชีวิตวันใหม่เริ่มขึ้นอีกมือหนึ่งนะครับที่เซโปนนะฮะ
กินสิก้อยเขากิน ของบ้าไปแล้ว
เอาขายพร้อมกินพร้อมหิวเด้ ปะเดี๋ยวเราย้อนกลับดีกว่านะครับได้เมนูนะฮะ ประมาณนี้นะครับ น่าจะกินเดี๋ยวเอาไปเอื้อนน้องปะกินข้าวช่วงเช้านะฮะ เอามาจากตลาดเซโปนน้องปาดยังบ่ตื่นเฮาก็เลยไป
สบายดี ยามมื้อเช้า
หาแนวอยู่แนวกินก็ได้ยังบ่หลายดอกก็พกเงินไป 70,000 ก็ได้เท่านี้แหละ
โอ้อันนี้มีอย่าง
พกไป 70,000 อันนี้ข้าวต้ม
โอ
เป็นเอ็ดงามๆได้เป็นเอ็ดงาม
้ ไม่เป็นจอม
เอ็ดงามก็เป็นรูปแบบแปลกๆอ่ะข้าวต้มส่วนมากเขาจะข้าวต้มแบบเป็นห่อเนาะเป็นห่อกลมๆเนาะ
อืม
เป็นห่อสี่เหลี่ยมเนาะ
อันนี้เป็นหอมแบบ
อันนี้เอ็ดแบบแหลมๆแหลมมีจอบอีกไม่ใช่เป็นข้าวต้มอย่างไรแกะมึงดู
ทำเลไม่จอมอีก เนาะ
มันสิคืออยู่บ่เป็นข้าวต้มจังซี่บ่โอ้
ข้าวกำข้าวขาว
ข้าวต้มข้าวก่ำข้าวขาว
เป็นรสชาติเป็นยังไงชิมมั้ง
คือกันหั่นล่ะข้าวต้มมีถั่วดินบ่ มีถั่วเนาะ
มันมีรสชาติ
กับป่า
จืด
มกป่าได้มกป่าครับนี่แหละ
อืม
กุนเชียง เอาพอได้ลองท้องกันก่อนเราออกเดินทางมื้อนี้นะฮะที่เซโปนเราจะต้องออกจากเซโปนมื้อนี้รู้สึกว่า อ๋อแน่นอน
อากาศร้อนออกมัน
อ๋อแน่นอนมื้อนี้โอ้ เราจะเข้าเส้นวิระ ใส่เส้นน้ำกระป๋อแบบนี้น้ำกระป๋อผ่านวิระผ่านเมืองวัง
ซึ่งเจ้า อืม
พาเจ้าไปเบิ่งเมืองวังก็ได้จักหน่อยหนึ่ง น่าจะแวะกินข้าวเที่ยงก็อยู่เมืองวังก็ได้ ถ้ามันบ่ค่ำนะถ้ามันบ่สายนะเวลาใด เอาจะได้เดี๋ยวกินข้าวก่อนฮะแล้วเราค่อยออกเดินทางกันนะครับมื้อนี้ที่เซโปนนะฮะเซโปนนี่ก็เมืองเซานี่ก็อากาศก็เย็นแต่ว่าตกเที่ยงตก สายๆมากอะฮ้อนด้วยกันแหละฮ้อนกุ้มมองเลยอะ ไปกินข้าวครับ ข้าวเหนียวหลาย นิดเลย ใส่ใจเบาะมันจะอุ่นตลอดคืออุ่นเข้าตลอดมันจะเหนียวตลอด ไปออกเดินทางนะครับตลาดกะ หายไปหมดแล้วครับมันสายแล้วเฮากินข้าวเสร็จเฮาก็ออกจากเซโปน มุ่งหน้าเข้าวิระต่อนะฮะ มองในโฮมมองในมีโฮมเขาก็ยังตั้งอยู่เด้อมองในแดดเขาก็เศร้า มองในโฮมเขาก็ยัง ว่างอยู่ ไปเซโปน ฮอดอีหลีเซโปนเป็นเมือง วัฒนธรรมนะครับหลายชนเผ่าหลากหลาย กลุ่มคนอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้ และก็หลายประเทศพร้อม วัฒนธรรมหลากหลายนะฮะ ประเพณีวัฒนธรรมการเดินทางโอ้ครบหมดเลยอยู่นี่นะ อันนี้ก็มาแต่ คุณนะไซเดนมาแต่เซโปน มาแต่สวรรค์เขตโอ้ ไปสวรรค์ครับคุณกัน ไปออกเดินทาง
โอ้ย คึดฮอดแท้เด อกละสิเพหมุนพัง โอ้ย คึดฮอดเสียจัง บ้านเก่าเมืองหลังเซโปน ถึงว่าตัวอยู่ไกล นี้ละนาไปแต่โดน ยังคิดฮอดทุกคน มิลืมเซโปนดอกนา เดี๋ยวนี้อยู่ฝั่งไทย ใจก็ยังจมหา อยากสิกลับคืนมา บ้านปู่เมืองย่าแท้จริง อ้อมแขนยังมีไหม ให้ละคนไกลแอบอิง อยากจะมาซบพิง คึดฮอดจริงๆเซโปน คึดฮอดอีหลีเซโป